เป็นหยกสีน้ำเงิน ภาษาอียิปต์เรียกว่าราพิสราซูลีเป็นหยกเกรดเอเป็นพระที่แกะออกมาแล้วลงตัวแล้วก็มีอานุภาพหลายอย่าง
อ๋อ
แล้วก็ หลายคนเกิดขึ้นมาแล้วก็ว่าพระเหล็กเปียกเหล็กเปียกนี่เนี่ยพระเหล็กเปียกหลวงพ่อหมื่นล้านหลวงพ่อหมื่นโกดพระเหล็กเปียก
โอ้
ทำไมถึงว่าเป็นพระเหล็กเปียกเพราะว่าตอนกลางคืนท่านจะเปียกเมื่อก็เอาน้ำมาลดมาพรมเนี่ยนะก็จะมีอยู่สี่องค์ หนึ่งหลวงพ่อหมื่นล้านหลวงพ่อหมื่นโกดแล้วก็องค์นี้องค์องค์นี้ อันนี้เป็นพระเหล็กเปียกพระนาค
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ ช่องสาวในเมืองสว่างค่ะ ช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลนะคะ ตั้งใจมาอำเภอดงหลวงค่ะ แล้วก็จะไปเขาวงกาฬสินธุ์มาที่วัด ถ้ำพระผาป่อง วัดถ้ำพระผาป่องค่ะก็เลยมาแวะกราบพระอาจารย์ ได้ยินข่าวว่ามี พระหยกสีน้ำเงิน พระนำโชค ก็เลยจะเข้าไปกราบสักการะเพราะว่า กิตติศัพท์ว่ามีพระอาจารย์ครั้งๆ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะคะ มี หินนำโชค หินอวกาศต้องพาไปเบิ่งค่ะค่ะเราหน่อยจะพาเข้าไปด้านในนะคะ โอ้ยแดดเป็นใจค่ะ แดดดีจังเลย แยกเข้า ตอนนี้นะคะ เข้ามาทางด้านในจอดรถแล้วพาพี่น้องมา ไหว้พระนำโชค พระเศรษฐี พระหมื่นล้าน พระหมื่นโกดนะคะ ชมหินอวกาศนี่ทางเขาทางด้านในนะคะ พระนำโชคสีน้ำเงิน ไปออกไปกันจ้ะ
เข้าไปครับบริเวณข้างใน
ขอเชิญถ่ายรูปและไหว้พระนำโชคค่ะ ขอบารมี มาทางด้านใน โอเค สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ ช่องสาวในเมืองสว่างค่ะ มีโอกาสได้เดินทางมาที่
มาแวะวัดถ้ำพระผาป่อง
วัดถ้ำพระ
พระผาป่องอำเภอดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกตำบลกกตูมตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ผาป่อง อำเภอดงหลวง ค่ะมีโอกาสได้มากราบนมัสการ
พระอาจารย์แจ๋วหรือพระครูโสพลขันติพลากร
พระอาจารย์แจ๋ว จ้า
วัดถ้ำพระผาป่องนี่แหละเพิ่นนี่เพิ่นมากันอยากให้แนะนำว่ามีอย่างแน่เอาเอาเอาไล่ไปทางนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นอัฐิบ่แม่นอัฐิโลมาธาตุหลวงตามหาบัวเป็นพระธาตุแล้วขนมันเป็นพระธาตุว่าอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นหมอนสิว่าเงาหลายมันสิมันมันสิ
อ๋อ ค่ะ
เบิดเวลาหลายแต่นั้นจึงพอเข้าๆเนาะอันนี้เป็นหมอนไม้หลวงปู่มั่นเอ้ยหมอนหลวงปู่มั่นเพิ่นเคยใช้อยู่สองปีก่อนเพิ่นมรณภาพ
อ๋อ
แต่เพิ่นใช้อยู่แต่เพิ่นเคยใช้อยู่วัดป่าบ้าน บ้านโคกอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้ากับสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดหมอนเพิ่นมันบอนเก่าพังแล้วอันนี้ก็เป็นหินไอ เป็นหินสวยงามดอกเออเฉพาะอยู่ในนี่นะอันนี้ก็เป็นบุษบกบุษบกพระธาตุพระศิวลีนะพระธาตุศิวลี
อ๋อ
อันนี้พระธาตุพระธาตุมูลธาตุหลวงปู่มั่นนะ
อ๋อ
อ่ามูลธาตุหลวงปู่มั่นก็คือ เอ่อขี้หลวงปู่มั่นกลายเป็นพระธาตุว่าอย่างนั้นนะเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บนจุนี่ขี้ อันนี้มาทางนี้ก็ มีหิน มีหินสวยงามหินสวยงามเนี่ยก็มีอย่างแน่มีหลายอย่างเนาะ ก็ว่าเป็น มาจากเมืองลาวเนี่ยก็ไข่พญานาคแล้วก็เป็นแร่ แร่เหล็กไหลจะมีอันนี้เป็น รังผึ้งกลายเป็นหินนี่ก็รังผึ้งกลายเป็นหินเนี่ยเนี่ยรังผึ้งกลายเป็นหิน
โทรศัพท์เด้อจ้า จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติดงานอยู่จ้าจ้า
นี่ก็ข้าวสารกลายเป็นหินนี่นี่เป็นหิน
โอ้
หินหลายอย่างอันนี้หินสวยงามมาเป็นแก้ว และทีนี้ก็ทางนี้ก็มีเป็นหินเขาว่าเป็นพวกที่นัก นักล่าหินว่าอย่างนั้นพวกที่ตามหาหินอุกกาบาตก็ว่าแม่นแต่ว่าคอยว่ามันก้อนเล็กก็เลยเรียกเป็น
อ๋อ
หินอวกาศ
หินอวกาศ
หิน เอ่อ
อ๋อ
ที่เขาเรียกกันว่าหินอุกกาบาตนั่นแหละเป็นยังไงถือว่าหินอุกกาบาตก็คือหนึ่งดูความแข็งดูคาร์บอน ดูการเผาไหม้เวลามันตกลงมาจากอวกาศมันจะต่างกันในหินอวกาศอันนี้ก็ เป็นแร่แคลเซียม เป็นแร่เอ่อ เป็นแร่แคนไซต์วะเนี่ยแคนไซต์แปรสภาพมาจากกระดูกกระดูกพวกกระดูกสัตว์แต่ก่อนก็สันนิษฐานว่าเป็นกระดูกไดโนเสาร์อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเลือดไดโนเสาร์นี่เป็นเลือดไดโนเสาร์
จำได้ไหมคะ อ๋อ
ยุคล่างข้างล่างนี่ก็เป็นเป็นขี้สัตว์สมัยดึกดำบรรพ์ยุคไดโนเสาร์ก็ว่าพี่ขี้ไดโนเสาร์ละมันเป็น
อืม
ในมวลสารมันมีทั้งไดโนเสาร์แบบกินพืชแบบกินเนื้อแบบทั้งกินทั้งพืชทั้งเนื้อก็มีตัวมันจะต่างกัน
ค่ะ
เนี่ยเนี่ย ขี้มันนะ
หินอวกาศ
เออว่าพูดมาทางนี้เรื่องหินหินต่างๆก็มีหลายอย่างเนาะ นี่ก็เป็นพระให้คนอันนี้ก็เป็นขี้ไดโนเสาร์คือกันได้บ้านเนี่ยขี้ไดโนเสาร์ตัวมันใหญ่ประมาณ ยาวประมาณยี่สิบ เมตรพุ่นละดูดูสึกจะยี่สิบ้เมตรพุ่นละ
โอ เป็นหินโบราณ
อ่าหิน
เป็นร้อยปี
โอเป็น
ร้อยล้านปี
สามร้อยล้านปีครับว่าประมาณสามร้อยล้านปี
สามร้อยล้าน ฟ้า
อันนี้พูดถึงเรื่องหินเนาะแล้วไปไปนมัสการองค์พระก่อนทางโน้นเราอยากจะดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้เอาคร่าวๆถ้าเอายาวมันก็ ยาวเกินสำหรับใครอยากจะมาแล้วก็ค่อยว่ากันตรงนี้ก็เป็นลิ้นพญาลิ้น ลิ้นสัตว์เลื้อยคลานก็สันนิษฐานว่าเป็นลิ้นพญางูใหญ่
อืม
หรือว่าพญา อ่าพญา
ก่อนพญานาค
พญานาค เอออันนี้มันจะยาวหักเป็นท่อนๆอันนี้เราจะได้ส่วนโคนนะ ความสันนิษฐานลิ้นประมาณนี้ก็ความยาวประมาณสี่ห้าวาเท่านั้นยาวความยาวแต่นี่หักเป็นท่อนๆมาคนลาวเก็บรักษาไว้
อืม อ๋อ
อ่าหลายชั่วอายุคนตกมาก็จะมาถึงเราอันนี้ก็เป็นดาบ
อ๋อ
ดาบลุงฟ้าประกาศิษย์นะก็เป็นดาบ ดาบศักดิ์สิทธิ์ดาบศักดิ์สิทธิ์สูตร
พ่อรุ่ง
สูตรของเอ่ออย่างก็เอ่อ หลักการในการสร้างก็ ดาบ เอ่อฟ้าฟื้น
ดาบฟ้าฟื้น
สูตรในการสร้างระดาบฟ้าฟื้นในวิชาทางนี้วิชาพิชัยสงครามเนาะ
ค่ะ
อันนี้ สำคัญที่สุดก็คือหลวงพ่อนำโชคนะจ๊ะทีนี้และนั้นหลวงพ่อนำโชค
ตรงนี้ค่ะ
หลวงพ่อนำโชคองค์กลางอยู่ใน บุษบกนะ หลวงพ่อนำโชคเนี่ยเป็นหยกสีน้ำเงิน เป็นหยกสีน้ำเงิน ภาษาอียิปต์เรียกว่าราพิสราซูลีเป็นหยกเกรดเอเป็นพระที่แกะออกมาแล้วลงตัวแล้วก็มีอานุภาพหลายอย่าง
อ๋อ
แล้วก็ หลายคนเกิดขึ้นมาแล้วก็ว่าพระเหล็กเปียกเหล็กเปียกนี่เนี่ยพระเหล็กเปียกหลวงพ่อหมื่นล้านหลวงพ่อหมื่นโกดพระเหล็กเปียก
โอ้
ทำไมถึงว่าเป็นพระเหล็กเปียกเพราะว่าตอนกลางคืนท่านจะเปียกเมื่อก็เอาน้ำมาลดมาพรมนี่นะ
อืม
ก็จะมีอยู่สี่องค์ หนึ่งหลวงพ่อหมื่นล้านหลวงพ่อหมื่นโกดแล้วก็องค์นี้องค์องค์ นี้ อันนี้เป็นพระเหล็กเปียกพระนาคปกนี่เป็นพระทองสำริดทั้งหมดทองสำริดเป็นพระยุคเก่าพระเก่าโบราณเนาะ
อ๋อ
อันนี้เขาว่า ลูกลูกลูกแก้วตัวนี้คัดมาจาก หินอวกาศที่เนื้อมันเป็นแก้วแล้วเขาก็คัดคัดแต่งมามีซึ่งเขาตรวจดูว่าเป็นมีคาร์บอนอยู่ในนั้นเขาเรียกว่าหินอวกาศก็ทำมาไว้นี่ให้คนได้ยกอธิษฐาน
ค่ะ
นี่แหละ อ่า เข้าๆมาทางนี้แหละ
ข้าว
นั่นก็เป็นเศรษฐีนวโกฏ อ่าผู้
นอกนั้นพระอาจารย์จะแนะนำอันใดอีกแน่ค่ะ
อ่าผู้ใดอยากจะมา แวะกราบมาอธิษฐานลงขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วมองนี่หา หาได้ หาได้เบิ่งแต่ละองค์ละองค์นี่ก็หาได้ยากอย่างเช่นพระนาคปกเนี่ย ก็ถวายเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ปุกุสันโธ
อ๋อ
นาโคโกนาคมโนนาโคกัสสโปนาโค
อ๋อ
อ่าโคตโมนาโคสีอริยเมตไตโยนาโคพระนาคปกทั้งห้าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี่ก็เป็นพระที่สวยงามอายุเก่าแก่
อืม
เก่าหรือแก่นั่นแหละก็เบิ่งเอาก็แล้วกันของไผมันก็ได้เนาะ
ค่ะ
เอา
โอ้สิบ่ได้จัดเวรยามเฝ้าพุ่นบ่ค่ะนี่
ก็เอา อ่ามีแต่อาจจะ ก็มีคนดูแลประจำอยู่บ่ได้ขาดละ
โอ
อ่ามีดูแล
้ค่ะ
บ่ได้ขาด
สาธุ
นะ สำหรับท่านได้ผ่านไปผ่านมาก็อันนี้เป็นศาลาข้างล่างเลยนี่ส่วนข้างบนนะก็จะมีบันไดขึ้นไปพันห้าร้อยขั้นก็จะไปกราบหลวงพ่อเจกษัตริย์องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ได้อยู่ข้างบนมีอยู่ในวิหารหลวงพ่อเจกษัตริย์แล้วก็มีเจดีย์แล้วก็มีศาลาสอง
โอ้
สองชั้นครึ่ง
อืม
ศาลาในถ้ำนี่ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะใช้เวลาเดินทางขึ้นไป
ของ อ่า
จัก
การเดินทางคือไปเดินบันไดคือไปพันห้าร้อยขั้นเนาะ
พันห้าร้อยขั้น
แล้วก็จะได้พักศาลาพุทโธธัมโมสังโฆศาลาสาม้
โอ
สามหลังระหว่างทาง
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่บ่คะ
บ่พอถึงถ้าเราขึ้นไปกลับนี่ครับประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
พอถึง โอ
ถ้าขึ้นไป้นี่ก็ประมาณสัก ยี่สิบกว่านาทีก็ถึงนะแล้วก็ขาลงมาอีกแต่ว่าถ้าเราจะ มาชมวัดถ้ำผาป่องนี่ก็ใช้เวลาประมาณสักสองสองชั่วโมงพอดี
สองชั่วโมงทั้งทั้งทั้งวัดเทิง
สองชั่วโมงจะพอดีขึ้นทางบนข้างบนนะ
ทั้งวัดใต้
แต่จะสวยงามแต่หน้านี้ก็อยากจะ
อ๋อ
อาอากาศอยากจะชื้นเนี่ยสักหน่อยเนาะ
ค่ะ
อากาศจะพอดีก็เป็นในช่วงหน้าแล้ง
หน้าแล้ง
อากาศ
หนาว
ดีขึ้นไปข้างบนนี่ก็จะ เป็นอีกโลกหนึ่ง
อื
ความสวยงามเอาวันนี้ก็เอาแค่นี้แหละมันจะยาวเนาะ
ม ค่ะ ค่ะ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 เออขอกราบขอบพระคุณค่ะ
เอาแค่นี้แหละพอดีพองาม ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนเด้อสาธุสาธุ
สาธุสาธุ โอ้ดีใจ
หลังจากที่สาวในเมืองสว่างนะคะได้ฟังคำแนะนำจากพระอาจารย์แจ๋วเจ้าอาวาส วัดถ้ำพระผาป่องค่ะ กะเข้ามากราบ สักการะ พระพุทธรูปค่ะ ขอพร ให้โชคลาภ องค์ที่เด่นที่สุดก็คือพระนำโชคค่ะพระสำริด นำโชคองค์สีน้ำเงินนะคะ มีพระพุทธรูปหลายหลายค่ะพี่น้องล้วนแต่ขลังและศักดิ์สิทธิ์ มีที่มา มีอายุ เป็นพันปีพุ่นละค่ะ มีพระพุทธรูปพระเศรษฐีนวโกฏ เจ้านั้นก็ไปหลายวัดอยู่วัดนี้มีพระพุทธรูป ครบหลายๆปางเนาะค่ะ กราบพระขอพรแล้วนะคะก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่ได้เบิ่งได้ชมคลิป จากช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลค่ะช่องสาวน้อยเมืองสว่างมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมาไหว้พระขอพรนะคะที่วัดถ้ำพระผาป่อง อยู่อำเภอดงหลวงค่ะเส้นทางจาก อำเภอเต่างอยสิไปอำเภอเขาวงนะคะเดินทางสะดวกสบาย เป็น ทางผ่านสามจังหวัดเลยนะคะจุดนี้ อย่าอย่าลืมเด้อค่ะฝากให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามค่ะ ช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลนะคะให้โชคดีมีความสุขสุขสุขคน เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพลัง นี่พระเหล็กเปียก
นี่เด้มันเป็นชุดจังซี่แต่หมอลำนี่มันงามได้ตัวนี้มันน้อยกระทัดรัด
ที่พระอาจารย์เพิ่นอธิบายให้ฟัง เบิ่งใกล้ๆ
ชุดชุดของมันคอยซื้อมาคอยลงทุนซื้อ เห็นมันดี หมออยู่โรงพยาบาลจน โรงพยาบาลกรุงเทพยังสนใจให้ค่อยสร้างให้มา
โอ้
ขอบคุณที่ติดตามเบิ่งชมนะคะช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล
ห้าสิบเก้าปีสาม ปองบ้านขัวสูง
ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
โอ
ตำบล
้
กกตูม
นี่เด้
โอ้น หนูเดาถูกเลยหนูว่าอายุเพิ่นหกสิบ
ที่
เกือบถูกเลยห้าสิบเก้า โมเมนต์พระอาจารย์เกิดปีมะโรงศูนย์เจ็ดบ่ค่ะนี่
โอ้
แม่นคัก นั่นยี่สิบสองกุมภาสองห้าหกเจ็ด ตื่นเช้าขึ้นมาอย่าลืม ดื่มกาแฟเก้าดีคอฟฟี่พัดนะคะ ดื่มทุกเช้าทุกเช้าสุขภาพดีค่ะ